วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงระบบการเทรด future ในสไตล์ของผมแล้วกันนะผมเป็นสายโยน SL เพื่อไปแลกกับ กำไรในอนาคตนะครับซึ่ง SL เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมต้องเสียอยู่แล้วนะครับไม่มีคำว่าเสียดายนะแต่ ก่อนที่เราจะเสียเนี่ยนะครับเราก็ต้องรู้แหละว่าทุนที่เรา พร้อมโยนลงไปเนี่ยเป็นทุนทั้งหมดในสิ่งที่เราจะไปหากำไรในตลาดหรือเปล่าอย่างเช่นเรามี 100,000 บาทเอาง่ายๆสุดตัวสุดกำลังเรามีแค่ 100,000 บาท เราจะไม่ลงตลาดทั้ง 100,000 นะครับอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับไม่ได้แนะนำนะครับนะแล้วแต่คนจะเอาไป คิดปรับปรุงอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งผมจะยกตัวอย่างเป็น Ethereum สมมุติผมมีตังค์ 100,000 ผมเก็บ 100,000 ไว้แล้วก็ยักมา 5,000 บาทก่อนนะครับ 5,000 บาทผมจะมาลงตลาดใน Ethereum ผมจะลองให้จบเทรนแล้วค่อยไป short ในตลาดขาลง ผมจะเอา 5,000 บาทไปทำยังไงใน 150x นะครับมาดูที่หน้านี้นะครับเราจะเห็นว่า ไซส์1 Ethereum เนี่ยนะครับถ้ามันไปจนถึง 1,000 นะครับ ถ้ามันไปจนถึง 1,000 เอาง่ายๆเอาพูดถึงกำไรก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้สมมุติถ้าเราเข้าที่ราคา 4,500 นะครับ แล้วไปออกที่ 8,500 คือกำไรทบครึ่ง ด้วยไซส์1 Ethereum เราจะได้กำไรอยู่ 4,000 ดอลลาร์ โดยใช้ทุนแค่ 5,000 อันนี้หมายถึง 5,000 บาท 5,000 บาทเนี่ยไม้หนึ่งเนี่ยนะครับเราเปิดได้แค่ไซส์1 Ethereum ถือว่าสูงมากนะครับเพื่อทำกำไร 4,000 4,000 นี่เยอะเยอะมากเลยเกินไปหรือเปล่านะครับเอาถ้าเอาสั้นกว่านี้ล่ะนะครับ 4,000 ไม่เอาเอาสั้นกว่านี้ 4,500 เราจะออกสัก 5,000 5,500 แล้วกันนะ 5,000 มันก็น้อยไปนะสำหรับ Ethereum 5,500 นะครับเท่ากับเราออกอยู่ประมาณ 1,000 กว่าจุด นะครับทำกำไรใน Ethereum 1,000 กว่าจุดเนี่ยนะครับนะด้วยไซส์1 Ethereum x 150 นะครับเราจะได้กำไรทั้งหมด 1,000 ดอลลาร์ นะครับ 1,000 ดอลลาร์คิดเป็นเงิน 31,000 กว่าร้อย30,000 ประมาณ 32,000 นะครับ 32,000 บาทนะครับ พอมีกำไร 32,000 กว่าบาทเนี่ยด้วยไซส์1 Ethereum เนี่ยถ้าเราขาดทุนล่ะเราจับไม่ติดเอาง่ายๆอะ ถ้าเราไล่ที่ 4,500 เรามีทุนอยู่ประมาณ 5,000 บาทหรือ150 ดอลลาร์ 4,500 นะ เรา SL ได้แค่ 20 จุดนะครับ ถือว่าเสี่ยงมากนะ ถ้าเราเข้าลอง 4,500 แล้ว SL 4,480 นะครับ เราจะติดลบ PNL ดูมุมขวามือนะ PNL เราจะติดลบไม้ละ20 ดอลเผื่อค่า funding ค่าอะไรต่างๆค่าเปิดค่าตก นะเราก็จะติดลบเกือบ25นะครับเนาะไม้หนึ่ง25ถ้าว่าถ้า25เนี่ยโอ้พอร์ตเราโดนเท่าไหร่ พอร์ตเรามี150นะครับ 2ไม้เราก็เหลือ100เดียวแล้วนะ3ไม้เหลือ75 4ไม้เหลือ50นะครับเพราะฉะนั้นเราเทรดได้แค่4ไม้เองนะครับเทรดได้แค่4ไม้เอง150ดอลลาร์หรือ 5,000 บาททุนเรามีกระสุนแค่4นัด อ้าวทีนี้ถ้า4นัดไม่เอาละลดไซส์ลงเหลือ 0.5 นะครับ ลดไซส์ลงเหลือ 0.5 ทีนี้โดนไม้ละ10ดอลนะครับ จากโดน4ไม้เราสามารถเล่นได้ถึง8ไม้นะครับเพราะฉะนั้น8ไม้เนี่ยเราก็ต้องดูว่า Ethereum เนี่ยในรอบสัปดาห์รอบวันรอบเดือนเนี่ยจุดต่ำสุดมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จุดต่ำสุดของ Ethereum อยู่ประมาณ 4,300 ถึง 4,220 4,220 นะครับแต่ตอนนี้ล่าสุดราคาอยู่ประมาณ 4469 มันปิด low สูงกว่า ในเดือนนี้มันปิด low สูงกว่ามันยกออกมาเอาง่ายๆเมื่อคืนลงสุดๆที่ 4,430 แล้วตอนนี้ 4469 แล้วเรามี150เราจะเล่นไม้ละ 0.5 เราก็จะไปรอเข้าที่เท่าไหร่ดี4469 1ไม้ตามวิเคราะห์เมื่อกี้นะครับ 4469 ดิ4469 SL ได้20ก็เหลือ 447959 4459ไม้ 0.5 Ethereum นะครับ เฮ้ย 4469 ก็ต้อง 49 ดิ นี่ไม้ Ethereum โดนไม้ละ10ดอลนะครับ margin อยู่ประมาณ 14.9 หรือ 15 ดอล นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ1ไม้นะครับและอีกไม้หนึ่งเราอาจจะพิจารณาไปรอที่ 4430 นะครับก็จะมีโอกาสเสี่ยง2ไม้ละในทุน150 2ไม้ก็กินไปแล้วประมาณ 20-30 นะครับ เราก็สามารถยืนตลาดได้ถ้าไม่โดนหนักกว่านี้นะครับถ้ามันหลุด 4,300 มันจะไปถ้ามันหลุด 4430 เนี่ยมันจะไปแถว 4,379 เราก็ยังมีอีกไม้เพื่อเตรียมช้อนนั่นนะครับนะแล้วถ้า 0.5 เราไปทำกำไรสักพันกว่าจุด4469 นะครับ4469 ก็ทำกำไร 5,000 จุด 4 5469 5469 นะครับ ไปออก 5469 ก็ได้กำไรอยู่500นะครับ500 เหรียญ นะครับแค่ Ethereum คู่เดียว500 เหรียญนะครับ5 35 ก็ประมาณ 15,000 ทุน 5,000 บาทได้กำไรมา150นะครับ150เขาเรียกว่าเท่าไหร่วะ ทุน150ได้กำไร500นะครับนะถือว่าได้กำไรกี่เท่านะของพอร์ตนะครับมันก็ต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆตรงนี้นะครับพอเราได้กำไรเราก็อาจจะไปจับตัวอื่นมับเข้าให้มับเข้าให้ ถ้ามันติดมือมาสัก 2-3 ตัวเราก็ได้กำไรอยู่ประมาณ 1,000 1,500 เราก็ยืนตลาดได้แล้วนะครับอันนี้คือทุนที่เริ่มต้นจากประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราจะขยับทุนเป็น 10,000 15,000 บาทเงี้ยเราก็เพิ่มไซส์ขึ้นไปจาก 0.5 ก็เป็น0 เป็น1ดอล1 Ethereum เงี้ยนะครับ1 Ethereum เราก็ได้1,000นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสายยิง SL นะครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องเสียแต่เราเสียในสิ่งที่เราเสียได้นะครับเพราะเราไม่เอา 100,000 ทั้งหมดมาเล่นเราเอาแค่ 5,000 10,000 มาเล่นคิดเป็น 10% ของพอร์ตทั้งหมดที่เรามีทุนนะครับนะอย่างไรมันก็ต้องติดมือมานะครับ50ไม้20ไม้มันต้องติดมือมาอยู่แล้วในการไล่ฐานทุกฐานที่เราไล่ก็ต้องเป็นฐานที่มีความสัมพันธ์ทาง Fibo เอยเทรนเอยจุดสำคัญทางตลาดเอยนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับก็ ลึกๆกว่านี้นะครับหลายๆอย่างมันต้องไปฝึกซ้อมเอานะครับนะสิ่งที่เราจะ เข้าไป คว้ามับเม็ดในตลาดให้ได้เนี่ยมันก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับนะ รอบต่ำรอบสูงอยู่ที่คนเล่นนะครับนะถ้าใครที่เขาเรียกว่า ขาดทุนในตลาดไม่ได้ไม่เหมาะสมนะครับส่วนตัวผมมองงั้นนะเข้ามาเนี่ยมันจะเปลืองจิตเปลืองใจเปล่าๆนะ สิ่งที่เราขาดทุนได้ก็คือสิ่งที่เราจะหากำไรได้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กลัวขาดทุนนะครับเดินเข้ามาในตลาดนะผมแนะนำอย่ามาเลยดีกว่านะครับมันเปลืองจิตเปลืองใจนะครับนอกจากมาแล้วสิ่งที่ได้กลับไปนะครับไม่แพนิคนะครับก็ เป็นประมาณว่าเรา จะเสียสุขภาพนะครับไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่เอาจริงๆนะสิ่งที่เราซื้อแล้วเราไม่เสียดายนะครับก็คือสิ่งที่เราเสียได้เพื่อกำไรนะครับถ้ามันไม่ได้นะครับเราก็ไม่คาดหวังเพราะฉะนั้นตลาดแบบนี้เป็นสิ่งที่ มันมีโอกาสเสียกำไรอยู่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ